ที่หนึ่ง round one เอาใส่กันได้เลย อย่าลีลามาก Front kick เออออกอาวุธให้ได้พักบ้าง Front kick Front kick โอ้คู่นี้สามชายบนเวทีนี่เท่ากันเลยสามชายบนเวทีหัวนี่เท่ากันเลย ร้อยยิงอาจารย์อันเลียงแล้วก็เพชรมรกตโลยอดแสนเชิงอ่าไปไปไปเราได้สองลงแล้วใช่ไหมหมดยกที่หนึ่งสอง round two punch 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 คู่นี้มีของดีคนละอย่างครับอยู่ที่ว่าจะงัดมาใช้หรือไม่งัด left kick punch เวลามีของดีคนละอย่างถ้างัดมาใช้ได้ก็โอเคมีโอกาสชนะสูงชนะต้องได้ไม่ใช่ชนะธรรมดา left kick punch punch right kick left kick right kick left kick left kick punch steal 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 เอายังไงเนี่ย Front kick right kick left kick left kick punch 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 left kick เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะก่อนอย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบแล้ว T K O The winner from the red corner เพชรมรกตศูนย์กีฬาก่อได้.